เอาหรอกว่าไอ้ชิป
ฮอตามผมประมาณ7-8 ลำอ่ะ
พอตามมึง7-8 ลำไม่หยุดตามด้วย
ใช่ใช่พูดจริงพูดจริงมันตามแบบตามสุดเลยแต่ผมรอดไง
แบบไหนวะเนี่ย รอดเหรอ
รอดละรอดละ
เฮ้ย
ไปไหนดี
เหี้ยโหดสัตว์
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
พี่อยู่แลนน้ำเงินอ่ะเองอยู่ดีเองคิดอยู่ดีหมอกับตำรวจคงไม่มาหรอกมั้งเองมาหาพี่ไหมล่ะ
ได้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 รอแล้วน้ำเงินเลย
มาเลยมาเลยโกมาเลยโกมาเลยโกจัดเลยโกไอ้เหี้ยแล้วก็จะคอเหี้ยแล้วก็จะคอเอา
ขอไว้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  คอเนี่ยใครจะคอ
ไอ้เท็ดก็อยากคาสายกับพี่เหมือนกัน
งั้นพี่รอเลย งั้นพี่รอแลน้ำเงินตรงที่
ไอ้เหี้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยคนจีบกูเยอะชิบหายเลย ตรงวงกตพี่อยู่ตรงวงกตอ่ะเออพี่อยู่ตรงวงกตเลย
โอเวอร์เซิร์ฟเรียนอ่ะ เออเออรอเลยรอเลยกำลังถึงละ
เฮ้ยแล้วมึงขับอ้อมไปดีนะมึงไอ้ชิปลองมาเห็นนะมึง
โอ้ยเฮ้ยเธอน่ะอย่าหลุดอีกรอบ
7 ลำจับมึงไม่ได้จริงเหรอวะ
จริงจริงจริงพูดจริงรอดแล้วเนี่ย
เฮียอีหลีวันนี้ขอนั่งไว้นะขอชมหน่อย
อ่ะได้ได้
ขอชื่อหน่อยว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮียชิปเปอร์ขับฮอเนี่ย
พี่ที่ลานจอดรถได้ปะ
อะไร
เขากดไม่ได้
คืออะไรก็ลานจอดรถมันก็จอดสิก็ยุกก็มันก็จอดสินี่พี่อยู่นี่ไง
ที่ไหน กดไหน อันเนี้ย
มันก็จอดสิ เนี่ยมึงหามองข้างไปอยู่ตรงวงกตเนี่ย เนี่ยอยู่ดีหมอตำรวจจะมาทำเหี้ยอะไรไม่มาหรอก ถ้ามาก็แปลว่าเขาตาไฟแล้วล่ะถ้าถามกูอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วสแกนขึ้นแล้วสแกน
ขึ้นแล้วสแกนดีกว่าเหรอ
เออ
โหเหี้ยแล้วมันเบิกรถทันทำไงชิป
เอ้าพี่ด่าคนเดียวเหรอ
ไม่พี่ดักไอ้เทสอยู่ตรงกลาง เนี่ยไอ้เทสอยู่ซ้ายมือเห็นไหมเห็นซ้ายไหมเห็นเทสไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วพี่สแกนว่า แต่ถ้ามันตามพี่ต้องทำใจนะสแกนกด E กด
ทำไงวะ กดไงสแกนวะ
E คลิกขวา เออผมเห็นไอ้เทสละผมเห็นว่ามันเป็นความร้อน
เหี้ย โอ้ยไม่แต่ปัญหาคืออย่างนี้แม่งดีเหรอวะเพราะว่าโอกาสที่เราอย่างนี้แม่งหมายความว่ามันก็จะมาเจอเราได้นะเว้ย
จริง
ต่ำกว่านี้ได้ไหมต่ำกว่านี้ได้ไหม
อืม
สแกนความร้อนไหมพี่เหม่เฮียเทสเลยวะ
คลิกขวาไงพี่
ก็เรียกขี้ขวาแล้วอ๋อขี้ขวาสองที
คลิกขวาสองรอบสามรอบ เออ
เย็ดโด ไอ้เทสกูอยู่บนหอ เฮ้ยแต่มันจะ crash ปะวะไอชิป
ไม่ crash ผม <laughs> ขับมาหลายรอบแล้วมันจะ crash ได้ยังไง
ไม่หมายถึงว่าคนที่สแกนนี่จะ crash หรือเปล่าหมายถึงว่าพี่ crash สแกนไปตลอดเวลา
ไม่ อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ก็ปล่อยบ้างดิ พี่ก็รอมันออกอ่ะแล้วค่อยสแกน
เยี่ย เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ว่ามันทำได้เยี่ยเจ๋งสัตว์ ที่เพิ่งเคยใช้เนี่ย โทษทีเด็กเหอะหอไม่เคยเจอ แต่พี่ว่ามึงจอดนิ่งๆไว้ดีกว่าปะดีกว่าให้เขามาเห็นนะ
ได้ได้ได้ จอดข้างในปะจอดตรงนี้ใช่ปะ
ไปจอดหลบๆดีกว่าไหมจอดหลบๆดีกว่าไหมข้างหน้าไหมตรงที่เมื่อกี้เองจอดอะเพราะอยู่ดีมันหมอตำรวจมันไม่เข้ามาอยู่แล้วอะมัน เข้ามาทำไมอะ
ไม่ ผมกลัวนี้ไว้ยกลัวมีคนไว้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตรงนู้นไงตรงไอ้นี่
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ที่เบิกรถไม่ใช่โอ้ยยากไปเอาข้างนอกเถอะข้างนอกเถอะข้างนอกเถอะเออที่เบิกรถเถอะ
ที่เบิกรถ อ่ะ
เออเอาแบบชัวร์ๆเลยแบบโล่งๆอะโล่งๆอะให้แบบเองไม่ติดอะไรอะ
อ่ะถ้าฮอมาพี่จะไปทำไง
โห มึงถามคำถามนี้พี่ไม่อยากเจออย่างนี้เลยพูดตรงอ่ะ
เออเห็นปะ
เพราะอยู่ดีถ้าเขามาเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อบังเอิญ
โอ้ยเฮีย มันก็น่าเกลียดเกินถ้าทางนั้นอ่ะ มันจะบังเอิญเฮียอะไรเคสเฮียอะไรก็ไม่มีเฮียอะไรเลยอยู่ดีมาทำไมฮอก็ไม่เห็นเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยเอาถ้ามึงไม่ได้ขึ้นเนี่ยเอา
ฮัลโหลเพื่อน กูรอดละแลนน้ำเงินแลนน้ำกูอยู่แลนน้ำเงินกับพี่เฉินละ กูอยู่แลนน้ำเงินกับพี่เฉิน
ถ้าสมมติว่าตำรวจไอหมอหรืออะไรขับรถมาแล้วบัมชนฮอเลย
ฮัลโหล เออก็ฮอนี่ไงกูก็อยู่ฮอเนี่ยฮอ
ผมแจ้งใบเลย จริง จะเขาอยู่ดีขับมาปุ๊บแล้วชนผมเลยนะผมแจ้งใบเลย
ไม่รู้
อันนี้ไม่ได้พูดขู่นะกูพูดจริง
เออ
ถ้ามึงสไนกูเฮี้ยขนาดนั้นกูแจ้งใบจริงอะ
<laughs>
จริงเล่นกันอย่าสไนขอร้องได้โปรดพีท
เฮ้ยเสียงฮอ พี่เฉินมันมาแล้ว
ถามจริง ใช่หรอ
ใช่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 
มาหามึงอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ยนะ
ไม่รู้ว่าผมได้ยินเสียงฮอเมื่อกี้
มึงอย่าเพิ่งมึงจอดที่นี่มันก็ดีอยู่ดีเขาจะมาทำไม
แต่ผมกลัวเขาโหม่งเว้ยพี่เขาแบบโหม่งเลย
อ๋อชนใส่ฮอเหรอว่าไอแวนเออมึงขับไปก่อนขับไปก่อนกันได้อะ
ใช่ใช่ใช่เขาชน
แต่เล่นฮอร้อยนะพี่
เออมีฮอมีฮอมีฮอเออรู้แล้วแล้วใช่เล่นฮอเล่นฮอเล่นฮอร้อย
ไม่เล่นเออโอเคโอเคเดี๋ยวผม
เล่นฮอร้อยเดี๋ยวใช้ไอ้ภาพพื้นที่ข้ามหลด
แล้ว
เอาฮอสี่ศพเลยเหรอฮอสี่ศพเลยเหรอแวน
เออ
โหไม่เอาพี่เสี่ยง
ไอแวนฮอสี่ศพเยอะไปมันเสี่ยงเกินมึงเอาสักสองศพไหมแล้วก็
ทำไมอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่พี่เก็บของไว้เล่นกับมันดีกว่าไหมมันดีกว่าเล่นตำรวจอ่ะ
งั้นก็แต่ถ้ามึงจะเอามาอยู่บนฮอหมดเลยโหไอ้เฮียชิปมันจะไหวเหรอวะสี่ศพไอฮอลำเดียวอะนะ
ไหว
พี่ว่ามันไหวไหมล่ะ
ไหวเชื่อใจผม
ไอชิปไหวปะ
ไหวไหวถ้าพี่ไว้ใจผมอะ
อ่ะงั้นเอางี้เอางี้แวนเอางี้ เอางี้ขึ้นฮอเลยสี่ศพ แล้วถ้าเกิดหายก็หายไม่หายก็ช่างแม่ง
ไปเลยเออ ไม่พี่ตอนนั้นเรามี MK2 หน้าแดงมันมีแค่ taser พี่
งั้นงั้นมึงต้องมาขึ้นงั้นมึงไก่จอต้องมาขึ้นโอเคปะ
ใช่
เออเดี๋ยวกูนั่งด้วยขอนั่งไปชมด้วย
ตามนั้นตามนั้น
ได้ ไอชิปเดี๋ยวเอาจอนกับไอแวนขึ้นมามันมีไอนี่ MK2
พี่เฉินมันผมเห็นภาพเลยภาพ8 คันอะตามอยู่ในเมืองอะ 8 ลำ9
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ลำ
ขอเป็นวันอาทิตย์ได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้จ
ได้ครับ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 มีปัญหาครับมีปัญหาขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กหลูปูนอยู่ครับ โอเคครับ ครับขอบคุณมากครับ
คือแล้วก็ดูพี่ลงไปเอ้ยไอ้เหี้ยกูลงไปดักไอชิปอ๋อยัง40ปะวะ
ลงเลยลงเลยผมรออยู่ตรงนี้แหละแต่ผมกลัวมันมีปืนด้วยไม่ก็ขึ้นฮออะ
มีอะไรนะ
กลัวมันมีปืนกับขึ้นฮอ
มันออก40มันออก40มันมีปืนเหรอ พี่ว่ามันคงไม่เก่งขนาดยิงมึงหรอกมึงเชื่อกูดิจากที่สัมผัสและเล่นกับมันมานะมันควาย เชื่อพี่เถอะว่ามันคงไม่แบบยิงมึงปุ้งแล้ววิ่งขึ้นฮอมันไม่ใช่หรอกน้องอันนี้สบายใจได้หนึ่งอย่างอะ
เออเออเออ
แต่แค่ว่ามึงเห็นมันปุ๊บมึงก็ขับขึ้นเลยอะมึงไม่ต้องไปนี่ไม่ต้องรอไม่ต้องจอดนิ่งๆอย่างเงี้ยมึงก็ลอยขึ้นเลย แล้วถ้ามันแม่นอะป่านเนี้ยเวลาไฟกันอะมึงตกรถกันละนาวไปแล้ว
จริง
เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ What the fuck shit ไม่กับตาไม่เชื่อเนี่ย อะไรทำให้เขามา ฮัลโหลไอเทสเริ่มคาสายไปเลย
มันไม่เห็นระเบียงฝั่งพี่นะแต่มันหนูว่าไม่
เออไม่ไรกูงงอย่างเดียวว่าตำรวจมาได้ไงวะ ไม่เห็นนะตำรวจครับอยู่ดีขับฮอมาไล่ชิปที่แลนด์น้ำเงินอ่ะ มึงงงปะ สามลำไม่ได้ไม่ใช่ลำเดียวมาสามลำเนี่ยไล่ชิปที่แลนด์น้ำเงินกูโคตรงงเลย
ฮอไล่เหรอ
เออ งงปะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงมาแลนด์น้ำเงินกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
มาพร้อมกันสามลำเลยเหรอ
ใช่มาห้องกันสามลำเนี่ยไล่ชิปเนี่ยสามลำเนี่ยกูเห็นเนี่ยภาพกูมีภาพแบบละเอียดยิบเลยสามลำเนี่ยอยู่ดีเข้ามาไล่ชิปเฉยเลย แบบว่าขับมาที่นี่เลยนะขับมาที่นี่เลยนะไม่ใช่แบบว่าขับผ่านนะ
โอ้ ชีวิต
แย่แล้ว multiverse กูบอกให้แย่แล้ว แย่แล้วมันเกินไปแล้วนะ บัดสวบ
ไม่นะ
บัดสวบ มีไหมไอชิปไอเริ่มออกนะเทปใกล้เวลาออกแล้วเทปเวลาออกแล้วเวลาออกแล้วเทปดูเจอไหมเจอไหม
I see you, I see, I see. I don't have a people. I see a chair and a table.
I don't see นะเหมือนกัน I can the muffin.
See you there. Okay, ready?
Yeah, I can right? Yes.
Oh, okay.
Yeah, I know see. Yes, I know see.
Okay.
Yes.
See me, see me.
Yes.
Oh, wow. Very good.